สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ อยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่มาคาเรฟฟอร์ดครับดาวยิงของปีศาจแดงครับให้สัมภาษณ์เปิดอกเปิดใจนะครับหลังจากถูกเอริกเทนฮากจับไปเล่นในบทบาทกองหน้าตัวต่ำอยู่ทางด้านหลังของคริสเตียโนโรนัลโดครับในเกมล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเรดฟอร์ดเองนะครับมีชื่อบนสกอร์บอร์ดในเกมดังกล่าวด้วยนะครับร่วมกับดิโกดาโลและก็คริสเตียโนโรนัลโดครับทำแต้มขาดลอยและก็การันตีในการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับนับเป็นประตูที่หกของเจ้าตัวรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ มันเป็นความพยายามที่ขยับมาตรงกลางเล่นในพื้นที่ด้านหลังของคริสเตียโนโรนัลโดครับแต่ในทางหลักการแล้วนะครับมันเหมือนกับบทบาทอื่นเรดฟอร์ดกล่าวถึงผลงานในเกมกับเซอร์ลิฟ เอริกต้องการให้เราเนี่ยทำผลงานในแบบเดียวกันในตำแหน่งอื่นๆครับอย่างการประสานงานกับกองหน้าพยายามที่จะบีบพื้นที่ตั้งแต่แดนบนครับสามารถทำประตูได้มากยิ่งขึ้นผมรู้สึกดีกับผลงานในทีมได้นะครับเราคู่ควรกับชัยชนะในเกมนั้นผมคิดว่าฟอร์มการเล่นของเราดีขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อเวลาผ่านไปผมมีความสุขกับผลงานของตัวเองมากยิ่งขึ้นแม้ว่าโปรแกรมการแข่งขันจะซุกไปหน่อยในช่วงที่ผ่านมาแต่ทุกคนนะครับก็ยังเล่นได้อย่างเต็มที่ต่อสู้จนนาทีสุดท้ายอย่างที่เราเห็นในเกมกับเชลซีเราเสียประตูในช่วงท้ายเกมแต่ฝ่าฟันจนสำเร็จและตามตีเสมอได้สำเร็จครับ แม้ว่ามันจะลงเอยด้วยผลเสมอแต่เมื่อพิจารณาภาพรวมแล้วนะครับมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ที่สำคัญด้วยนะครับเอาละครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ